ดร.สาธิต วิทยากร นักลงทุนผู้คร่ำวอดวงการเฮลท์แคร์เข้าถือหุ้นใหญ่ในทีวีบูรพา พร้อมปรับโครงสร้างธุรกิจในรูปแบบโฮลดิ้งในนาม Millisecond โดยมีบริษัทในเครือได้แก่บูรพา ผู้พัฒนาธุรกิจเพื่อความยั่งยืน Sustainable Business Developer ต่อยอดธุรกิจเพื่อสังคม ด้วยการเชื่อมโยงเครือข่ายพันธมิตรธุรกิจและชุมชนที่เข้มแข็ง และ CLUSTER รุกผลิตภาพยนตร์ ซีรีส์ สารคดี เอเจนซี่โฆษณา และเฟสติวัล ควบคู่เทคโนโลยี เอ ไอ ขับเคลื่อนธุรกิจมีเดียแอนด์คอนเทนต์ให้เติบโตอย่างยั่งยืน มุ่งผลลัพธ์ที่ดีของสังคมเป็นสำคัญ พร้อมเปิดตัวทีมบริหารมืออาชีพ ตั้งกฤษณพล พงษ์ธนาวรานนท์ นั่งกรรมการผู้จัดการ ต่อยอด ดี เอ็น เอ นักเล่าเรื่อง หลากแพลตฟอร์มบุกตลาดไทยและตลาดโลก
ก็วันนี้เป็นการเปิดตัวของบริษัท Millisecond นะครับ ก็เป็นคอนเซปต์ที่เราจะสร้างสิ่งดีๆ ภายในเสี้ยววินาทีร่วมกันนะพยายามตามคอนเซปต์ที่เราดูในคลิปวิดีโอต่างๆทำยังไงที่จะให้คนเราเปลี่ยนแปลงภายในเสี้ยววินาที นั่นคือหน้าที่ของบริษัท Millisecond ที่จะสร้างสื่อสร้าง media ต่างๆ ให้กับคนชุมชนต่างๆนะมาช่วยกันทำความดีเพื่อคนชุมชนและสังคมที่ดีขึ้นครับ ก็ผมไปเจอบริษัทเล็กๆนะครับ ก็คือบริษัททีวีบูรพาเนี่ยนะอย่างที่บอกไปว่า ดี เอ็น เอ ของคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็น ดี เอ็น เอ ที่น่าเชิดชูนะครับ เพราะว่าเขามีหน้าที่คือเชิดชูคนดีๆให้กับสังคมได้รับรู้ เพราะฉะนั้นคอนเทนต์ต่างๆ คนทำงานนะเป็นสิ่งที่ผมเห็นว่ามีความสำคัญที่จะสร้างวัฒนธรรมของสังคมใหม่ๆ ให้ดีขึ้นนะครับ ก็เลยเข้ามาร่วมลงทุนในบริษัทนี้ แล้วก็ผลักดันให้ไปสู่ทางด้านดิจิทัลให้มากขึ้น ทำสื่อให้เป็นออนไลน์ให้กับคนต่างๆ ให้เห็นได้ง่ายขึ้น สั้นๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญผลักดัน อี เอส จี ในประเทศของเราให้มันดีขึ้น นอกจากนั้นแล้วบริษัทก็ไปเน้นเรื่องของการทำ advertisement การทำสื่อ การทำหนังสารคดี หรือว่าหนังซีรีส์ต่างๆ ที่จะสร้างเกี่ยวกับผลักดันให้เกิดแรงบันดาลใจที่ให้คนมาทำดีๆนะครับ อันนั้นก็จะเกิด Product ใหม่ๆขึ้นมาในสิ้นปีนี้นะครับ เรื่องของสารคดีที่ดี เรื่องของซีรีส์ที่จะมากระตุ้นทำให้คนเปลี่ยนใช้เสี้ยววินาทีลุกขึ้นมาทำความดีกันนะครับ อันนั้นคือหน้าที่ของ Millisecond ที่เราจะทำให้เกิดขึ้นครับ แต่แกนหลักเหมือนกันนะครับ ในบริษัท Principal Capital ที่เราทำโรงพยาบาลเนี่ย purpose จุดประสงค์ของบริษัทก็คือสร้างคนที่จะเป็นผู้ให้เพื่อดูแลคนชุมชนสังคม มันก็หลักเกณฑ์เดียวกันนะ เราดูแลคนชุมชนสังคมทางด้านสุขภาพ แต่ทางด้าน Millisecond จะดูแลเรื่องสื่อเรื่องการเข้าถึงคน การจะทำยังไงให้กับคนมาร่วมกันทำดี แต่ทั้งและทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะรวมกันมาเป็นคนชุมชนและสังคมเดียวกันนะแต่คนละด้านคนละมุมกันงั้นก็คิดว่า ในที่สุดแล้วเดี๋ยวมาอาจจะมาทำให้โลกนี้ดีขึ้นดีขึ้นเหมือนกันครับ